สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแหวนจะพาเด็กๆ มาอ่านและเขียนจำนวนตัวเลข 11 ถึง 20 เป็นตัวหนังสือนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ 11 11 มี 1 กับ 1 สอ อี บอ 10 อ เอ ดอ เอ็ด 11 นั่นเองค่ะ 12 มี 1 กับ 2 สอ อี บอ 10 สอ อ งอ 2 12 13 มี 1 กับ 3 สอ อี บอ 10 สอ อา มอ 3 13 14 มี 1 กับ 4 สอ อี บอ 10 สอ อี สี ไม้เอก 4 14 15 มี 1 กับ 5 สอ อี บอ 10 หอ อา หา ไม้โท 5 15 16 นะคะ 16 มี 1 กับ 6 สอ อี บอ 10 หอ อก กอ 6 16 17 มี 1 กับ 7 สอ อี บอ 10 จอ เอ ดอ 7 17 18 มี 1 กับ 8 สอ อี บอ 10 ปอ แอ ดอ 8 18 19 มี 1 กับ 9 สอ อีบอ10กอ เอาเก้าไม้โท9 19 20มี2กับ0ยอ อี ยี่ไม้เอกยี่ สอ อีบอ10 20เป็นยังไงกันบ้างคะกับการอ่านและการเขียนเรามาทวนกันอีกรอบนะคะ11มี1กับ1 11 12มี1กับ2 12 13มี1กับ3 13 14มี1กับ4 14 15มี1กับ5 15 16มี1กับ6 16 17มี1กับ7 17 18มี1กับ8 18 19มี1กับ9 19 20มี2กับ0 20นั่นเองค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับการเรียนรู้การอ่านการเขียนจำนวนตัวเลข 11 ถึง 20 เป็นตัวหนังสือกับครูแหวนในวันนี้เด็กๆพอจะจำกันได้ไหมเอ่ยอยู่ที่บ้านนะคะก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะเด็กๆและช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะแล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ